หน่วยที่สาม เครื่องใช้ไฟฟ้าในสำนักงาน สาระการเรียนรู้ หนึ่ง โทรศัพท์ สอง โทรสาร สาม เครื่องถ่ายเอกสาร สี่ คอมพิวเตอร์ ห้า เครื่องอ่านบัตรเครดิต หก เครื่องอ่านบาร์โค้ด หนึ่ง โทรศัพท์ หลักการทำงานของโทรศัพท์ ภายในโทรศัพท์จะมีไมโครโฟนอยู่ ซึ่งจะทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณเสียงที่เราพูดให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วส่งไปตามสายโทรศัพท์ไปยังเครื่องรับ จากนั้นลำโพงจะทำหน้าที่เป็นตัวเปลี่ยนจากสัญญาณไฟฟ้าให้กลับเป็นสัญญาณเสียงตามเดิม สำหรับไมโครโฟนและลำโพงจะรวมอยู่ด้วยกันภายในส่วนที่เรียกว่าหูโทรศัพท์ ส่วนภายในที่วางหูโทรศัพท์จะมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งเรียกว่า ไฮบริดทรานส์ฟอร์เมอร์ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวแยกสัญญาณจากไมโครโฟน แล้วส่งไปยังสายโทรศัพท์ และรับสัญญาณที่ส่งตามสายโทรศัพท์แยกไปยังลำโพง หูโทรศัพท์ และอุปกรณ์ต่างๆภายในที่วางหูโทรศัพท์รวม เรียกว่าเครื่องรับโทรศัพท์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ เป็นระบบโทรศัพท์ที่อาศัยคลื่นวิทยุเป็นคลื่นพาหะนำสัญญาณข่าวสารแทนสายเคเบิล ซึ่งช่วยลดความยุ่งยากในการวางสายเชื่อมต่อ และทำให้ผู้ใช้โทรศัพท์ขณะเคลื่อนที่สามารถสนทนากันได้ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดก็ตามที่มีคลื่นสัญญาณโทรศัพท์อยู่ โดยมีสถานีฐาน และศูนย์กลางสวิตชิ่งทำหน้าที่เชื่อมต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่เข้าด้วยกัน หรือเชื่อมต่อกับชุมสายโทรศัพท์สาธารณะ สอง โทรสาร หลักการทำงานของโทรสาร เป็นการเปลี่ยนข้อมูลของเอกสารหรือภาพต้นฉบับให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า โดยผ่านระบบสื่อสาร เช่น สายเคเบิล แล้วส่งไปยังเครื่องรับที่อยู่ปลายทาง และเปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าที่ได้รับให้กลับมาเป็นข้อมูลของเอกสารหรือภาพ ซึ่งพิมพ์ออกมาบนกระดาษแผ่นใหม่ที่เหมือนต้นฉบับเดิมทุกประการ เครื่องโทรสารที่นำมาต่อเข้ากับระบบโทรศัพท์ สามารถใช้ส่งสำเนาเอกสารหรือภาพได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วินาที เครื่องโทรสารรุ่นแรก ๆ ใช้ส่งเอกสารขนาดกระดาษ เอ สี่ จำนวนหนึ่งแผ่น จะใช้เวลาประมาณ หก นาที แต่ในปัจจุบันมีการพัฒนาเครื่องส่งโทรสารให้สามารถส่งได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วินาที โดยเข้ารหัสดิจิทัลแล้วส่งเป็นสัญญาณอนาล็อกเหมือนคลื่นเสียง สาม เครื่องถ่ายเอกสาร หลักการทำงานของเครื่องถ่ายเอกสาร จะเริ่มจากระบบแสงฟลูออเรสเซนต์หรือแสงฮาโลเจนจะฉายไปที่ต้นฉบับ แล้วสแกนหรือกวาดตรวจโดยกระจกที่ขยับไปมาข้างใต้ต้นฉบับ จากนั้นจึงสะท้อนแสงไปยังกระบอกหมุนโดยผ่านกระจกและเลนส์ โดยกระบอกที่อยู่ภายในเครื่องถ่ายเอกสารจะอัดด้วยไฟฟ้าสถิตและเคลือบเป็นชั้นบางๆด้วยวัสดุ เช่น ซีลีเนียม ซึ่งมีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้า เมื่อส่วนสีขาวหรือที่ว่างของต้นฉบับถูกแสงก็จะสะท้อนแสงไปที่กระบอก ซึ่งจะทำให้ประจุไฟฟ้าบนกระบอกถูกลบออก แต่สีดำของต้นฉบับไม่สะท้อนแสง ประจุไฟฟ้าจึงยังคงอยู่ ส่วนที่มีประจุไฟฟ้าจึงดึงดูดผงสีดำ เรียกว่าสารเปลี่ยนสี ซึ่งจะประกอบกันเป็นรูปตามต้นฉบับลงบนกระดาษอัดสำเนาต้นไป ในการถ่ายเอกสารสีนั้น ต้นฉบับจะถูกสแกนสามครั้ง และส่งไปยังกระบอกโดยผ่านแผ่นกรองแสงสามแผ่น ซึ่งแยกออกเป็นแม่สีของแสงสามสี ได้แก่ สีแดง สีฟ้า และสีเขียว แล้วสร้างสีใหม่โดยใช้สารเปลี่ยนสีทุติยภูมิ คือ สีม่วงแดง สีน้ำเงินเขียว สีเหลือง และสีดำ ให้ปรากฏสีตามต้นฉบับบนสำเนาภาพ ในการถ่ายเอกสารสีก็มีหลักการเช่นเดียวกับการพิมพ์ภาพสี ซึ่งภาพจะพิมพ์ทับกันเป็นจำนวนสี่ชั้น โดยชั้นแรกเป็นส่วนของสีเหลือง ชั้นต่อมาเป็นสีม่วงแดง ตามด้วยสีน้ำเงินเขียวและสีดำ ปัจจุบันได้มีเครื่องถ่ายเอกสารสีชนิดใช้แสงเลเซอร์ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูง เพราะสามารถสร้างสีที่เหมือนจริงยิ่งขึ้น โดยภาพต้นฉบับที่ถูกสแกนสามครั้ง จะถูกส่งไปยังแผ่นเซลล์ไวแสง หรืออุปกรณ์ถ่ายเทประจุ ซึ่งจะเปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้ารหัสดิจิทัล แล้วจึงป้อนสัญญาณเข้าเครื่องเลเซอร์ ซึ่งจะส่งออกมาเป็นสัญญาณแสง เพื่อสร้างภาพทีละเส้นบนกระบอกที่อัดไฟฟ้า ซึ่งมีสภาพนำไฟฟ้าด้วยแสง สี่ คอมพิวเตอร์ ประเภทของคอมพิวเตอร์ พิจารณาตามลักษณะของข้อมูล หนึ่ง อนาล็อกคอมพิวเตอร์ หมายถึง คอมพิวเตอร์ที่ทำงานโดยรับข้อมูลที่เป็นแบบต่อเนื่องเข้ามา และเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ประกอบด้วยหน่วยประมวลผลเพียงอย่างเดียวไม่มีหน่วยความจำ สอง ดิจิตัลคอมพิวเตอร์ หมายถึง คอมพิวเตอร์ที่ทำงานโดยรับข้อมูลที่เป็นข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่อง หรือรับข้อมูลที่สามารถนับได้เป็นค่าที่แน่นอนเข้ามา และเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้อยู่ทั่วไปในปัจจุบัน เช่น ใช้ในคอมพิวเตอร์การสำรองที่นั่งของสายการบินและรถไฟ เป็นต้น สาม คอมพิวเตอร์แบบผสม คอมพิวเตอร์ชนิดนี้นำข้อดีของคอมพิวเตอร์แบบอนาล็อกและแบบดิจิตอลมารวมกัน เพื่อให้สามารถใช้ทำงานทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และทางอุตสาหกรรม เช่น ใช้ช่วยในการเดินทางของยานอวกาศ ประเภทของคอมพิวเตอร์ พิจารณาตามขนาดของคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานเฉพาะด้าน ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำงานได้รวดเร็วที่สุดในโลก โดยมีความสามารถทางด้านการจัดการและการคำนวณได้อย่างรวดเร็ว สอง เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานในองค์กรขนาดใหญ่ นิยมใช้ในงานอุตสาหกรรม จะใช้สำหรับบริษัทใหญ่ๆ เมนเฟรมจะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องศูนย์กลาง และกระจายการใช้งานให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆ เช่น ระบบ เอ ที เอ็ม สาม มินิคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดกลางระหว่างไมโครคอมพิวเตอร์และเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ชนิดนี้ใช้กับองค์กรขนาดกลางและขนาดเล็ก หรือองค์กรขนาดใหญ่ที่มีการแบ่งการทำงานออกเป็นส่วนต่างๆ สี่ ไมโครคอมพิวเตอร์ หรือ พี ซี เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานครั้งละหนึ่งคน ประสิทธิภาพสูง ราคาไม่แพง โดยทั่วไปจะมีระบบปฏิบัติการพร้อมโปรแกรมใช้งานทางด้านเอกสารเวิร์ด โปรแกรมการท่องเว็บ อีเมล โปรแกรมดูหนัง ฟังเพลง เป็นต้น ห้า โน้ตบุ๊ก เป็นคอมพิวเตอร์แบบกระเป๋าหิ้ว มีขนาดเล็ก เหมาะกับการถือไปใช้งานได้ทุกสถานที่ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้แบตเตอรี่หรือสายพาวเวอร์ เอ ซี หก เน็ตบุ๊ก เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กกว่าไมโครคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊ก โดยได้ออกแบบมาเพื่อให้สามารถนำติดตัวไปใช้งานในที่ต่างๆได้เป็นอย่างดี เพราะมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา ใช้สำหรับงานประเภทเรียกดูเนื้อหาเป็นหลัก และใช้กับงานที่ไม่ซับซ้อน เจ็ด แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถใช้งานในขณะเคลื่อนที่ได้ โดยจะรวมการทำงานทุกอย่างไว้ในจอสัมผัส โดยอาจใช้ปากกาสไตลัส ปากกาดิจิทัล หรือปลายนิ้ว เป็นอุปกรณ์อินพุตพื้นฐานแทนการใช้เมาส์และคีย์บอร์ด ส่วนประกอบพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ หน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำ หน่วยแสดงผล สอง ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ระบบหรือส่วนชุดคำสั่งระบบ ซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือส่วนชุดคำสั่งประยุกต์ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ หน่วยรับข้อมูล จะทำหน้าที่ในการรับข้อมูลหรือคำสั่งเข้าสู่หน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยข้อมูลอาจจะส่งผ่านหน่วยรับข้อมูลโดยตรง เช่น พิมพ์ข้อมูลผ่านทางแป้นพิมพ์ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์อาจรับข้อมูลผ่านทางสื่อรับข้อมูลก็ได้ เช่น รับข้อมูลผ่านแผ่นซีดี หรืออุปกรณ์ที่ใช้เก็บข้อมูลแบบพกพา แป้นพิมพ์ หน่วยขับแผ่นดิสก์ แผ่นซีดี หรือแผ่นดีวีดี เมาส์ สแกนเนอร์ อุป อุปกรณ์สำรองไฟหรือ ยู พี เอส หน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานของระบบทั้งหมด โดยนำข้อมูลจากหน่วยรับข้อมูลมาประมวลผลตามคำสั่งหรือโปรแกรม แล้วส่งผลลัพธ์ที่ได้ไปยังหน่วยความจำ เพื่อส่งต่อไปยังหน่วยแสดงผล หน่วยความจำ เป็นที่สำหรับเก็บข้อมูลหรือโปรแกรมไว้ หน่วยความจำเป็นพื้นที่อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สำหรับวางโครงสร้างและข้อมูล เพื่อให้ไมโครโปรเซสเซอร์สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว โดยเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน หน่วยความจำจะจัดเก็บส่วนของระบบปฏิบัติการ และบางครั้งก็จะเป็นโปรแกรม แอปพลิเคชัน หรือข้อมูลที่กำลังใช้งาน หน่วยแสดงผล ทำหน้าที่แสดงผลจากการประมวลผลข้อมูลจากหน่วยประมวลผลกลางออกมา โดยผลลัพธ์ที่ได้อาจจะได้จากเครื่องพิมพ์ จอภาพ หรือเก็บลงแผ่นดิสก์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงผลเรียกว่า อุปกรณ์ส่งออกข้อมูล จะเห็นได้ว่าเครื่องอ่านแผ่นดิสก์เป็นได้ทั้งอุปกรณ์รับเข้าและอุปกรณ์ส่งออกข้อมูล ดังนั้นจึงเรียกว่า อุปกรณ์รับเข้าส่งออกข้อมูล สอง ซอฟต์แวร์ หมายถึง โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่เขียนขึ้นมา เพื่อสั่งการให้เครื่องหรืออุปกรณ์ต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน ซึ่งชุดคำสั่งมีความสำคัญมาก เพราะเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ใช้คอมพิวเตอร์กับเครื่องคอมพิวเตอร์ในการสั่งงานให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานใดๆ ซอฟต์แวร์ระบบหรือส่วนชุดคำสั่งระบบ หมายถึง โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ หมายถึง โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ผู้ใช้เขียนขึ้นมาเอง หรือเป็นชุดคำสั่งที่บริษัทผู้ผลิตได้ผลิตไว้แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้งานในลักษณะเฉพาะตามที่ผู้ใช้ต้องการ เช่น ซอฟต์แวร์ในงานด้านระบบบัญชี ห้า เครื่องอ่านบัตรเครดิต การทำงานของเครื่องอ่านบัตรเครดิต เมื่อเราสอดบัตรเครดิตเข้าไปภายในเครื่องจ่ายเงินอุปกรณ์กวาดตรวจจะเริ่มตรวจแถบสีน้ำตาลเข้มที่อยู่บริเวณด้านหลังของบัตร ซึ่งอุปกรณ์กวาดตรวจนี้จะมีลักษณะเป็นหัวบันทึกและหัวลบ ซึ่งทำด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า สำหรับแถบสีน้ำตาลเข้มนั้นจะเป็นแถบแม่เหล็กซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายกับแถบที่ใช้ในการบันทึกเสียง โดยแถบนี้จะมีจำนวนสามแถบ ซึ่งสามารถบรรจุตัวอักษรและตัวเลขได้มากถึง สองร้อยยี่สิบหก ตัว สำหรับแท็กแรกจะเป็นเลขที่บัญชี และแท็กที่สองจะระบุจำนวนเงินสดที่สามารถเบิกได้ ส่วนแท็กที่สามจะแสดงเลขรหัสประจำตัว ซึ่งถ้ากดเลขรหัสและจำนวนเงินบนแป้นได้ถูกต้อง ก็จะทำให้เครื่องจ่ายเงินซึ่งต่อเชื่อมอยู่กับคอมพิวเตอร์ของธนาคาร ตรวจสอบดูว่าจำนวนเงินที่ต้องการเบิกนั้นเกินที่กำหนดหรือไม่ นอกจากนั้นยังตรวจสอบอีกว่าบัตรที่ใช้นั้นเป็นบัตรที่ได้รับการแจ้งหายหรือถูกขโมยมาหรือไม่ ซึ่งหากทุกอย่างถูกต้อง เครื่องก็จะลบจำนวนเงินที่ขอเบิกออกจากเงินที่เหลืออยู่ แล้วบันทึกจำนวนเงินคงเหลือใหม่ก่อนจ่ายเงินให้กับเรา หก เครื่องอ่านบาร์โค้ด การทำงานของเครื่องอ่านบาร์โค้ด จะเริ่มจากเครื่องกวาดตรวจเลเซอร์ จะอ่านรหัสแท่ง และส่งข้อมูลต่อไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะทำให้ได้รายละเอียดและราคาของสินค้า จากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะบันทึกการขายเพื่อตรวจและทำรายการสินค้า ตลอดจนหายอดรวมจากใบเสร็จ แล้วป้อนข้อมูลเข้าเครื่องคิดเงิน เพื่อให้พิมพ์ใบเสร็จออกมาให้ลูกค้า ภายในรหัสแท่งจะบอกรายละเอียดหลายอย่าง ได้แก่ รายละเอียดของผู้ผลิต ขนาดหีบห่อ รวมทั้งรหัสนิรภัย ซึ่งมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดเปลี่ยนแปลงรหัส และป้องกันไม่ให้เครื่องกวาดตรวจอ่านข้อมูลผิด ทั้งนี้เครื่องคอมพิวเตอร์จะบอกราคาจากข้อมูลของสินค้า ดังนั้นวิธีที่จะเปลี่ยนราคาของสินค้าได้นั้นจะต้องเปลี่ยนข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น ในการอ่านรหัสนั้น เครื่องเลเซอร์จะกวาดตรวจรหัสจากด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่ง โดยจะอ่านจากทางด้านซ้ายไปขวา หรือขวาไปซ้ายก็ได้